และแล้ว meta ทีมสีฟ้าของเราน่าจะโดนตบในเร็วๆนี้นะฮะคุณผู้ชม เนื่องจากนะตอนนี้ตู้กาชาตู้ใหม่สุดโหดของสายสีเขียวเขามาแล้วตัวแรกที่ดูดุดันเลยครับแบบโหดจัดๆเลยนั่นก็คือน้องลิสครับผมเป็นสาย Attacker สายสีเขียว อีกตัวละครตัวหนึ่งก็ไม่แพ้เช่นเดียวกันครับสำหรับตัวละครตัวนี้ก็เก่งเหมือนกันนั่นก็คือน้องไลอา Attacker สายสีเขียวอีกเช่นเดียวกัน ส่วนตู้น้องฟาน่ากับน้องเวตโต้เนี่ยไม่ค่อยน่าเปิดสักเท่าไหร่นะเอาเข้าจริงแนะนำตู้นี้ถ้าใครอยากจะเปิดถ้าใครอยากจะจัดถ้าใครตัวเยอะโอ้โหคุ้มแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เอาเป็นว่าก่อนที่เพื่อนๆทุกท่านจะเข้าไปรับชมเนื้อหาภายในคลิปวิดีโอนี้ทั้งหมดก็อย่าลืมที่ช่วยกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe พร้อมกับปุ่มระฆังกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องของผมและเป็นกำลังใจให้กับผมได้ทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อต่อไป Richman Shop โน หนึ่งเรื่องเติมเกมเปิดให้เติมแล้ววันนี้กับเกมมือถือ Black Clover Mobile ในราคาแสนถูกสุดคุ้มยิ่งเติมก็ยิ่งลดเติมเกมในเว็บเมื่อซื้อแพ็คที่ร่วมรายการรับไปเลยเหรียญ Richman Coin ใช้แทนเป็นส่วนลดได้หรือจะเติมเกมแบบผ่อนชำระก็สามารถทำได้นานสูงสุดจนถึงสิบเดือนพร้อมบริการเติมเกมอื่นๆอีกมากมายสามารถเติมเกมได้ทั้งในเว็บและไลน์เติมถูกเติมง่ายเติมไวตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต้อง Richman Shop เท่านั้น ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกเพศทุกวัยทุกทุกท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Black Clover M Rise of the Wizard King อ๋อสำหรับในวันนี้ทางตัวเกม Black Clover M เขาได้อัปเดตตู้กาชา rate up มาใหม่ซึ่งตู้กาชาที่เขาอัปเดตมาจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดสองตู้เลยนะครับคุณผู้ชมตู้แรกที่เขาจัดมา rate up ก็จะเป็นเจ้าตัวลิสสายสีเขียว Attacker ส่วนอีกหนึ่งตัวจะเป็นไลอา Attacker สายสีเขียวเช่นเดียวกันส่วนตู้ที่สองนะครับจะเป็นน้องฟาน่านะครับสาย Attacker สีฟ้าและก็จะเป็นเวตโต้สาย Defender นะครับผมสีแดงถ้าให้เทียบกันระหว่างสองตู้นี้มันก็น่าเปิดกันทั้งคู่เลยนะครับแต่ถ้าใครอยากจะจับยัดจริงๆเนี่ยผมแนะนำให้มาเปิดตู้ลิส Attacker สีเขียวตัวนี้จะดีกว่าเนื่องจาก patch meta ในปัจจุบันตอนนี้เขาเล่นสายสีฟ้ากันซะเป็นส่วนใหญ่หากเราเอาตัวลิสสายสีเขียวมาตบเนี่ยโอ้โหขึ้นอันดับได้สบายๆครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องขึ้นอยู่กับ ไอ ดี ของเพื่อนๆทุกๆท่านด้วยนะว่า ไอ ดี ของเพื่อนๆทุกท่านที่เล่นอยู่นะตอนนี้เพื่อนๆเล่นเป็นสายอะไรกันบ้างระหว่างสายฟรีกับสายเติมถึงแม้เจ้าตัวละครตัวนี้มันจะดุดันดูเก่งดูดีและดูโหดมากๆแต่ถ้าหากเพื่อนๆนั้นเป็นแค่สายฟรีธรรมดาผมไม่แนะนำให้เปิดนะครับสำหรับตู้กาชาตู้นี้รวมไปถึงตู้ของฟาน่าก็ไม่แนะนำให้เปิดเช่นเดียวกันสำหรับสายฟรีแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเอาเข้าจริงมันก็มีข้อยกเว้นอยู่นะถ้าเกิดว่าไอ้สองตู้นี้หรือว่าไอ้สองตัวละครตัวนี้ระหว่างลิสกับไลอาดันเป็นตัวอวยของเพื่อนๆทุกๆท่านแล้วใจของเรานั้นอยากจะเปิดก็ไม่ต้องไปรออะไรช้ามากมายครับจัดไปเลยครับผมทั้งหมดสองร้อยการันตีหรือจะเปิดแค่สิบการันตีแบบผมอย่างนี้ก็ได้นะขอให้มันได้ขอให้มันโดนก็เพียงพอแล้วและก็มาครับจังหวะนี้โอ้โห ตาหลับหลับตานอนคุณปู่คุณตาทำไมทำกับผมแบบนี้ล่ะครับเนี่ยจัดเกลือไปเลยแบบเต็มเต็มเหนียวฮะสิบใบแรกยังไม่หมดเพียงเท่านั้นเพราะว่าผมขอจัดต่อเบิ้ลอีกหนึ่งทีครับผมประตูทองนี่ฮะจัดมาเลยครับจังหวะนี้ยังไงดีคุณตาเปิดตาซะหน่อยโอ้โหเรียบร้อยหลับตาแบบนี้กินเกลือกันไปยาวๆครับคุณผู้ชมโอ้โหอย่างเจ็บครับจังหวะนี้ทำเอาใจผมนี่ไม่อยากจะเปิดต่อแล้วนะเพราะเดี๋ยวเร็วๆนี้โนเอลชุดว่ายน้ำมานี่โอ้โหบึมบัมซัมเบ้แน่นอนแต่ลืมไปว่า ไอ ดี นี้เป็น ไอ ดี สำรองก็จัดกันมาอีกหนึ่งดอกครับผมจังหวะนี้ยังไงดีฮะคุณตาโบเข้าไปโอ้โหนี่ไงประตูโคเวอร์เขียวธรรมดาจัดทองไปหนึ่งครับผม SSR ไม่มีเบิ้ลครับไม่มีเบิ้ลมาลุ้นกันแล้วครับณจุดๆนี้ยังไงดีครับผมลุงอรุณสีทองกดข้ามไม่มีอะไรครับผมเป็น defender ฮะรุ่นพี่ตัวต่อมาจังหวะนี้เป็นการ์ดเอาไปกินคั่นเวลากันก่อนจัดกันมาต่ออีกรอบหนึ่งเป็นไงดีเอ้ามาครับผมยังไงเนี่ยมาเอ้า ดันเป็นน้องแม่มดซะงั้นแล้วมาอีกแล้วครับผมเป็น Black Clover ธรรมดาไม่มีอะไรเกิดขึ้นมากมายนะน้องยังไงดีครับจังหวะนี้เนตรมารสีทองก็ยังไม่โผล่ก็กดข้ามกันไปตามมาอีกหนึ่งทียังไงดีครับผมเนตรมารพระอาทิตย์นี่ไงมาแล้วครับยังไงตัวละครหรือเปล่าแล้วก็เรียบร้อยครับผมรีบมาฮะโอ้โห สามสิบใบเท่านั้นคุณผู้ชมโอ้โห ดวงมันจะดีเกินคาดนะครับน้องๆโอ้โห ดวงมันดีเกินโอ้โหสุดยอดไปเลยลูกพ่อโอ้โหจบกันไปครับจบกันไปพอแล้วไม่ต้องเปิด <laughs> ดวงดีจัดๆสามสิบใบเท่านั้นครับผมแต่ถ้าจะให้ดีเอาการ์ดตัวละครของเขามาด้วยจะแจ่มมากๆนะเพราะว่าการ์ดใบเนี่ยมันมี skill ติดตัวเพิ่มพลังโจมตี เจ็ดเปอร์เซ็นต์ และก็มีอัตราการติด critical อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ หากเราใส่การ์ดใบนี้ให้กับเจ้าตัวลิส skill ที่สองการโจมตีพร้อม buff จะเพิ่มอัตราการติด cri ให้เขาเนี่ยถึงเลเวลที่สี่แล้วก็จะมีการป้องกันนะครับผมหรือว่าการเจาะเกราะนะทะลุทะลวงไปเลยอีกเลเวลสองให้ผล buff ตัวปิดกั้น buff กับศัตรูไปอีกสอง turn เมื่อโจมตีติด critical โอ้โหอยากได้เหลือเกินแต่ขอพักไว้เพียงเท่านี้ครับเพราะว่าผมเป็นสายฟรีนะเอาเป็นว่าใครที่เป็นสายฟรีแล้วอยากจะเปิดแบบผมเนี่ยแนะนำว่าเปิดสักประมาณ สิบถึงห้าสิบ ใบก็เพียงพอแล้วนะครับผมถ้าเกิดว่ามันไม่ได้จริงๆเนี่ยก็ไม่ต้องเอาแต่ถ้าอยากได้อยากโดนอยากจัดก็เปิดเปิดกันไปให้หมดซะเพราะ ไอ ดี แต่ละคนการเล่นมันไม่เหมือนกันจริงๆตอนแรกก็ไม่ได้กะว่าจะมาเปิดเลยนะครับสำหรับเจ้าตัวลิสตัวนี้คือกะจะมา Review แล้วก็แนะนำตู้กาชานะแต่พอเห็นหัวโล้นๆแล้วมันอดใจไม่ไหวจริงๆก็เลยจัดไปซะก่อนครับผม meta เขียวนี่กำลังมาแรงนะบอกก่อนนะตอนนี้ใครที่เล่น meta ฟ้าอยู่แบบนี้นะครับก็เตรียมตัวระวังให้ดีไส้แตกกันอย่างแน่นอนเพราะว่าน้องลิศเขาพร้อมที่จะทะลุทะลวงไส้เพื่อนๆทุกๆท่านแล้วจ้ะเดี๋ยวเรามาดูความสามารถของเจ้าตัวลิศสีเขียวตัวนี้กันดีกว่าว่ามันเก่งมันโหดอะไรยังไงกันบ้างเรามาดูกันที่ skill ที่หนึ่งเป็นการโจมตีปกติยิงดาบแสงไปยังฝั่งศัตรูนะครับผมทำการโจมตีพร้อม buff จะเพิ่มอัตราการติด critical ไปเป็นเลเวลที่สามนั่นก็คือ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ รูปแบบของการโจมตีจะเป็นแบบนี้ครับ จากที่เราดูการโจมตีของเขาก็แรงใช้ได้เลยนะ และลองสังเกตที่ตัวละครของเขาดีๆ เมื่อเขาโจมตีไปแล้วเนี่ยก็จะมีการเพิ่มอัตราการติด critical มาด้วย ใครที่เล่นตัวละครตัวนี้เป็นสายคีหนาๆจะจัดบอกได้คำเดียวว่า damage แรงจัดแน่นอนครับคุณผู้ชม ต่อมาจะเป็น skill ที่สองสำหรับ skill นี้เนี่ยดีมากๆนะครับ เพราะว่าเขาจะทำการโจมตีใส่ศัตรูเป้าหมายรายเดี่ยวแล้วก็จะมีการโจมตีเพิ่ม critical level ที่สองกับโจมตีทะลุเกราะไปด้วย ซึ่งการเพิ่มคีของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ สิบแปดเปอร์เซ็นต์และส่วนการเจาะเกราะเขาก็จะทำความเสียหายโดยไม่สนใจนะครับผมจำนวน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของค่าพลังป้องกันที่ศัตรูนั้นมีอยู่ รูปแบบของการใช้งานจะเป็นแบบนี้ครับคุณผู้ชม ฟาด combo ต่อเนื่องแบบไม่หยุดยั้งเลยนะ ใครที่เคยเจอตัวละครตัวนี้ในเนื้อเรื่องเนี่ยบอกเลยว่ามันฟาดแรงมากๆ เนื่องจากการฟาดของเขามันจะมีการเพิ่มอัตราการติด critical และก็ทำการโจมตีเจาะเกราะของเราไปด้วยนะจำนวน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ตัวละครตัวไหนที่เป็นตัวบางๆอยู่แล้ว หรือว่าไม่ใช่ตัวแทงอยู่แล้วเนี่ยโอ้โหโดนหนักแน่นอนครับ และส่วนอันสุดท้ายจะเป็น ultimate ซึ่งเขาจะทำการโจมตีใส่ศัตรูแบบหมู่ ซึ่งถ้าหากเราโจมตีพร้อม buff ก็จะติด critical ไปเลยจำนวน ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์รูปแบบของการใช้งานและแอนิเมชันในการโจมตีจะเป็นแบบนี้ครับคุณผู้ชม
光魔法。神罰の攻防。
บอกได้แค่คำเดียวจริงๆว่า ultimate ของเขาอลังการสุดๆครับ ส่วนเรื่อง skill ติดตัวเวลาเราอัพดาวเนี่ยมันก็จะดีเหมือนกันนะครับ เพราะว่าอัตราการติด critical ของเขาจะเริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์เมื่อจบ turn ก็จะสามารถทับซ้อนได้สูงสุด ห้า ครั้ง รวมๆก็จะอยู่ที่ สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์อัปเกรดดาวไปทั้งหมดนะจนถึงเลเวลที่ หก ก็จะอยู่ราวๆ สิบสี่ เกือบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ต่อมาถ้าเกิดว่าเราอัพดาวของเขาไปเป็น สอง ดาวได้ โอ้โห ความเสียหายคีก็จะแรงขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์อัพมาเป็น ห้า ดาวก็บวกอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ความเสียหายคีโดยรวมนี่ ห้าสิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์เลยนะแถมถ้าหากเราปั้นตัวละครเขามาเป็นระดับ แอล อาร์ ยังมีการเป็นอมตะหนึ่ง turn ด้วยนะครับคุณผู้ชม โอ้โห อันนี้คือดีมากๆ การ์ดสวมใส่ผมขอแนะนำเป็นยามิแดงไปเลยนะ เพราะว่ามันเพิ่มอัตราการติดคีแล้วก็ทับซ้อนกันได้อีก หรือถ้าหากใครดวงดีเอาการ์ดของเขามาเพิ่ม โอ้โห อันนี้คือแจ่มมากๆ ส่วนการจัดทีมเอาแบบเถื่อนๆเลยนะครับผม damage หลักจัดไปครับน้องลิสตัวแท้งในทีมราเดสโหดจัดแน่นอน healer จัดไปครับผมมิโนซ่าร่างเขียวอย่างแจ่มเอาเข้าจริงผมว่าลงแค่สามตัวละครตัวนี้ก็โหดสุดแล้วนะถ้าเพิ่มวอลทอสไปอีกตัวหนึ่งเนี่ยทีมสีฟ้าแทบไม่ได้กระดิกเละแน่นอนครับส่วนถ้าเกิดเพื่อนๆท่านใดที่เปิดได้เจ้าตัวไลอาร์ก็เอาตัวนี้มาแทนลิสก็ได้นะครับหรือจะเล่นสองตัวคู่กันไปเลยก็อาจจะดีละมั้งนะเพราะความสามารถจริงๆแล้วมันก็แตกต่างกันแถม tier list เขาก็ยังติดเหมือนกันทั้งคู่ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นการลง dungeon ฟาร์มหาของ พี วี อี ก็ติดระดับ S พี วี พี ตรงนี้ก็ติดระดับ S เช่นเดียวกันเอาเป็นว่าสำหรับตู้กาชาตู้นี้ใครที่จะเปิดหรือว่าคิดจะเปิดนะครับก็คิดให้ดีคำนวณให้ดีเพราะว่าเดี๋ยวเร็วๆนี้เจ้าตัวโนเอลร่างชุดว่ายน้ำก็จะเข้าแล้วใครที่มีตั๋วน้อยมีเพชรน้อยเนี่ยก็พยายามอย่าเพิ่งไปเปิดอะไรกันมากมายนะเพราะยังไงสองตัวละครตัวนี้เขาก็จะมาลงอยู่ในตู้กาชาทั่วไปอยู่ดีนะคุณผู้ชมเอาเป็นว่าสำหรับวันนี้กระผมเองก็มีข้อมูลมาไว้เพียงแค่นี้นะครับถ้าเกิดว่ามันมีประโยชน์หรือไม่มีประโยชน์อะไรยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้และที่สำคัญก่อนที่เพื่อนๆทุกท่านจะทำการกดปิดคลิปวิดีโอนี้อย่าลืมที่ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พร้อมกับปุ่มระฆังกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องของผมและเป็นกำลังใจให้กับผมได้ทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อๆไป
むしゃらで地蹴飛ばした体中の声が翼広げて、どんな未来もよ風受けて自分を追い越すまで。